เหลือตัวนิดเดียวนะต้นใหญ่มากนะ
หนูมาแล้ว
เฮ้ย ทุกคน ผมกำลังมองดูรอบๆนะหันมาเจอน้องจุกมาอยู่ตรงต้นไม้นี่แล้วพี่ๆดีใจมาก พี่ว่าแล้วว่าจุกจะอยู่นี้ โอ้พี่ว่าแล้วทุกคน ผมรู้สึกได้ว่าจุกอยู่ที่นี่แหละนะไม่ได้ไปอยู่ไหน แล้วแล้วทำไม มาอยู่นี่ยังไงใครพามาล่ะ
ตามพ่อ
พี่เตรียมน้ำเปล่ามาได้ไหมอะแล้วแตงโมสีแดง
ได้
ได้นะแต่ข้างหน้าที่เอาน้ำแดงมาให้นะ
ได้
อ่ะพี่ไว้นะ อ้าว พี่พี่ จุก จุกไปแล้วจุก พี่พี่ <coughs> ยังไม่ทันได้บอก กล่าวลาอะไรเลย ได้ยินแค่คำว่าจุกไปแล้วนะ สวัสดีครับผมนะกราบสวัสดีนะครับพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าอาทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝดวีสองพี่พี่นะ ทุกคนครับ ตอนนี้นะผมนะขึ้นมาอย่างป่าดิบชื้นมากๆนะครับ ที่ผม insert ไปเมื่อสักครู่นี้นะก่อนจะเปิดคลิปนั่นมันไม่ใช่ควันนะครับพี่พี่มันคือไอหมอกคือไอความเย็น นะที่อยู่ตามป่าตามเขานะดูดิ แล้วมันลงมา บน อ่า ชั้นบรรยากาศด้านล่างแบบ ที่เราอยู่ที่เราเดินอ่ะ มันทำให้ขาวแบบขาวไปทั่วป่าพี่ๆนะชื้นมากเย็นมาก วันนี้ผมเข้ามาหาต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตอยู่นะซึ่งเคยมาแล้วแต่ครั้งนี้จะมาอีกพี่ๆ ผม จะมาหาเจ้าจุกนะทุกคนจำเจ้าจุกได้ไหม ผมไม่รู้ว่าน้องนี้ มาอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับหรือน้องมา มา <coughs> อาศัยอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่นี้หรือเปล่านะพี่ๆนะ ก็ เดินมาเนี่ย ไกลพอสมควรนะพี่นะตอนนี้ผมออกมายังนะป่าที่มันโล่งนะแล้วก็ให้แสงสว่างเนี่ย นะตอนเปิดคลิปนะมันจะสว่าง นะตอนแรกผมอยู่ในป่าทึบเลยพี่นะถ้าเปิดคลิปขึ้นมามันคงจะมืดมัวไปหมดนะก็พยายามหาแสงพี่นะ นะตอนแรกหมอกเยอะมากอันนี้หมอกเริ่มจางไปแล้วพี่พี เอฟ ซี นะครับ อืม โอเคทุกคน ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เย็นทั้งตัวเลยทั้งมือทั้งขาทั้งใบหน้านะเพราะว่าโดนความชื้นของไอหมอกที่นี่พี่ๆแบบสดชื่นมากนะทุกคนนะสดชื่นมากๆเลยนะ ไปไม่เสียเวลาดีกว่า ขอกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะพี่นะ support ผมโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เดี๋ยวเราจะไป อ่าเดินไปหาต้นไม้ ต้นไม้ยักษ์ก็ว่าได้ต้นนี้ให้เจอแล้วเราก็ จะดูว่ามีน้องจุกอยู่ข้างในหรือเปล่านะไปอาจจะขอพรขอโชคลาภกันได้พี่ Let's go โอเคทุกคนนะลืมบอกไปว่า ผมมีของมาฝากเจ้าจุกด้วยนะพี่นะเป็นพวกน้ำขนมต่างๆนะแตงโมนะพี่ ดู เส้นทางเนี่ย ชื้นไม่ชื้นก็ดูเอาพี่ดูดิ ป่าดิบชื้นจริงๆนะพี่ ตอนแรกหมอกหนามากตรงนี้แทบมองไม่เห็น แต่สักพักนะสายๆหมอกก็เริ่มหายไปจนหมดพี่พี่เห็นไหม อืม มีตอไม้ต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางอยู่นะพี่ ข้างล่าง เห็ดหน้าขึ้นนะ ที่แห่งนี้เห็ดโคนหน้าขึ้นมากทุกคนนะแต่ไม่ขึ้นนะงงมาก ไม่รู้เพราะอะไร ไป เดินทางกันไปต่อดีกว่าทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะมีบุญนะจะเจอเจ้าจุกหรือเปล่านะ อยากจะ เข้ามา เยี่ยมเจ้าจุก นะ โอ้ยพี่ เอฟ ซี นี่มันต้นอะไรวะเนี่ย ลายแบบ ชัดเจนมากดูดิ ต้นใหญ่มาก สูงนะพี่พี่ ดูลายเขาดิ เป็น ลายแบบ เหมือนกับ เกล็ดมันมันหนา ผิดปกติกว่าต้นไม้อย่างอื่นอ่ะ โอ้โห แล้วลำต้นนี่ใหญ่มากๆทุกคนนะ เฮ้ย บรรยากาศแบบนี้นะอากาศพื้นที่แบบนี้นะ เห็ดโคนไม่ขึ้นเลยงงมากๆพี่ๆนะ ไม่มีเห็ดโคนเลยทุกคน เห็ดโคนไปไหนหมดนะ นี่ว่าจะเอาสักหม้อหนึ่งเอาไปต้มกินทุกคน ไปเดี๋ยว เราเดินทางไปต่อดีกว่าคาดว่าใกล้จะถึงจุดที่เป็นที่ของเจ้าจุกอยู่แล้วพี่ๆนะ ที่นี่มันจะเป็นเหมือนเส้นทางธรรมชาตินะเฮ้ยทุกคนผมเจอแล้ว น่าจะไหม น่าจะเป็นต้นนั้นทุกคนนะ ไป เข้าไปดูเข้าไปกราบไหว้กันดีกว่านะครับ ว้าว เป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ด้านในสามารถหลบแดดหลบฝนได้นะพี่ๆนะครับ ซึ่งมีเคยมีนายพรานนะต่างๆมาตั้งแคมป์กันที่นี่หลายหลายคนแล้วนะหลายกลุ่มแล้ว คนมาดีก็เจอเรื่องดีๆ คนมาไม่ดีก็โดนเล่นงานไปนะพี่ๆนะครับ ข้างๆมันจะมีร่องน้ำเล็กๆนะเซาะลงมาพี่ๆกันนะ อืม ขอแขวนของแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน แล้วผมจะเข้าไป ผมจะตั้งกล้องเข้าไป สอบถามนะ ถามถึงเจ้าจุกเจ้าจุกอยู่ไหนนะ หลายคน ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากเผื่อพี่ๆบางคนยังไม่เคยดูคลิปนี้ไม่เคยเจอต้นไม้ต้นนี้นะพี่ๆ จุก เอ็งอยู่นี่ไหมจุก ตัวนี้เสียงไหม เสียงมัน ดังออกมาเหมือนมีคนตอบรับเสียงที่ผมเรียก แต่ยังไม่ปรากฏตัว ซึ่ง พี่ เอฟ ซี ดูนะครับ ต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนผมมาอยู่ใกล้ๆต้นไม้เนี่ย ผมเหลือตัวนิดเดียวนะต้นใหญ่มากนะสูงมาก ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้พี่ เอฟ ซี ได้ยินเสียงตอบรับหรือเปล่านะ ดังออกมานะครับ ด้านในนี้กว้างมากสามารถเข้าไปนอนไปนั่งพักไปหลบฝนได้หลบแดดได้เลยนะ เหมือนมีรถเอนดูโรนะครับ กำลังขึ้นมาทางนี้ ผมไม่รู้ว่าเป็นรถของ พวกตำรวจตระเวนชายแดนหรือเปล่านะพี่ เดี๋ยวเราดูว่าเจ้าจุกจะโผล่มาหรือเปล่านะทุกคนนะผมอยากจะเจอเจ้าจุกแล้วก็ ถามถึงความเป็นอยู่ว่าเจ้าจุกเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าต้นนี้เคยมีพ่อปู่นะ สิ่งสถิตอยู่นะพี่นะ พ่อปู่สิ่งสถิตที่นี่ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับพี่พี่ ดูขนาดต้นไม้แล้วดูตัวผมไปยืนเมื่อกี้ตั้งคือแบบตัวผมเหลือกับตัวตัวผมเนี่ยเหลือตัวกระตี้เดียวนะต้นไม้ใหญ่มากทุกคน ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเงียบไว้ก่อนนะมีเสียงเหมือนรถลาดตระเวนนะ ผมอยู่ในเขตของป่า ติดชายแดนระหว่างไทยกับพม่าพี่พี่ผมไม่รู้ว่าเป็น ของไทยหรือว่าของ ประเทศเพื่อนบ้านนะทุกคน เสียงดังมากนะเส้นเส้นทางอยู่ไม่ไกลมากพี่พี่นะอยู่ข้างหน้านี้นะ <coughs> ทุกคนครับ เข้าไปแล้วนะมาแค่มันจะเป็นคันเดียวหรือเปล่า ผม แต่แบบเสี่ยวนะกลัวเขาจะจอด จอดลงมาทางนี้แล้วมาเจอผมผมก็แบบ ก็กลัวแบบจะเผชิญหน้าพวกทหารพม่านะคนนะพูดพม่าไม่เป็นด้วยประเด็น นะ เดี๋ยวเรามารอดูเจ้าจุกกันว่าเจ้าจุกจะโผล่มาหรือเปล่านะพี่พี เอฟ ซี นะก็หวังว่าคง ได้เจอทุกคนนะ ถ้าผมก็เชื่อว่าพี่ เอฟ ซี หลายท่านนะ อยากจะเจอเจ้าจุกเหมือนกันนะทุกคน พี่ เอฟ ซี ครับ ต้นใหญ่มากจริงๆใหญ่มากๆนะ จุกถ้าจุกอยู่นี่จุกออกมาพี่ได้เห็นได้ไหม พี่มีของมาให้กินมีผลไม้ด้วย เสียงอะไรอ่ะ ผมตั้งกล้องไว้เพราะว่าผมอยากจะเห็นเจ้าจุกนะ ออกมาเห็นแบบว่าออกหายตัวออกมาเห็นแบบชัดเจนพี่พี่ นะ จะออกมาไหมนะ จะอยู่นี่ไหมนะทุกคน ตอนนี้หมอกมันเริ่มลงมาอีกครั้งละ ตอนแรกเนี่ยหมอกมันหายแล้วแบบป่ามันเริ่มสว่างใช่ไหม แต่เนี่ยตอนเนี้ยเริ่มครึมๆแล้วแล้วหมอกก็เริ่มลงอะนะตัวเนี่ยค่อนข้างจะชื้นมากๆนะเมื่อโดนกับหมอกในป่านะมันคือไอหมอกพี่ๆมันทำให้เกิดความชื้นในตัว เวลาเราโดนบ่อยๆเนี่ยอาจจะไม่สบายได้น้ำมูกน้ำมูกอาจจะไหลได้พี่ๆนะครับ ทุกคนครับ ดูดิระหว่างที่ผมตั้งกล้องเนี่ยอยู่ๆหมอกก็หนามาทันทีนะจากที่สว่างไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้หมอกหมอกหายหมดแล้วนะอยู่ๆหมอกเนี่ย เริ่มจะกลับมาอีกครั้งไม่รู้เป็นเพราะอะไรทุกคนนะครับนะดูดิ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะ รอบๆผมเนี่ยหมอกเริ่มลงนะจากที่แบบ ไม่มีเลยทุกคนดูดิ เออแปลกมากทุกคน มา จุก พี่รออย่างนี้นะจุกนะถ้าจุกจะออกมาพี่รู้ว่าจุกอยู่นี่แหละ พี่รู้พี่รู้สึกได้
หนูมาแล้ว
เฮ้ย ทุกคน ผมกำลังมองดูรอบๆนะหันมาเจอน้องจุกมาอยู่ตรงต้นไม้นี่แล้วพี่ๆดีใจมาก พี่ว่าแล้วว่าจุกจะอยู่นี้จุกไปไงบ้าง
สบายดี
สบายดีไหม
สบายดี
โอ้พี่ว่าแล้วทุกคน ผมรู้สึกได้ว่าจุกอยู่ที่นี่แหละนะไม่ได้ไปอยู่ไหน แล้วแล้วทำไม มาอยู่นี่ยังไงใครพามาล่ะ
ตามพ่อปู่มาที่นี่ปลอดภัย
อ๋อตามพ่อปู่มาเหรอ
ใช
แล้วพ่อปู่ไปไหน
่ พ่อปู่อยู่ที่นี่แหละ
อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมท่านไม่ว่าใช่ไหมที่มาเนี่ย
ไม่ว่า
ท่านก็รู้นะปู่ปู่ที่อยู่ในนี้รู้นะเป็นเรียกว่าท่านตาหรือว่าพ่อปู่ก็ได้นะ แล้วเป็นไงบ้างน้องจุก
สบายดี
อืมเออหิวไหมพี่เอาของ
คิดถึงพี่มากเลย
พี่คิดถึงจุกเหมือนกันทุกคนน้องบอกคิดถึงพวกเรามากนะถือว่าเราไม่ค่อยได้มาหาน้องพี่ จุกพี่มีผลไม้มีน้ำขนมมาให้กินด้วย
มีน้ำแดงด้วยใช่ไหม
พี่ พี่เตรียมน้ำเปล่ามาได้ไหมอ่ะแล้วแตงโมสีแดง
ได้
ได้นะแต่ครั้งหน้าพี่เอาน้ำแดงมาให้นะ
ได้
อ่ะพี่ไว้นะ จุกแล้ว มีคนที่ไม่ดีเข้ามาที่นี่มั้งไหมมาหา มาตามล่าพวกน้องจุกมั้งไหม
มีเขาจะเอาพวกทรัพย์สิน
อ๋อสมบัติเหรอ
ใช่
ทุกคนต้องอยู่แบบระแวงนะทุกคนนะครับ <coughs> พี่ก็พยายามช่วยนะคนที่ไม่ดีเนี่ยก็พยายามจะจัดการให้หมดป่านี้ไปเลยแต่มันทำยากไง พวกมันไม่กลับตัวกลับใจ จุก แล้วตั้งแต่มันอยู่ที่นี่ ดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้น
ปกติจุกก็อยู่ตรงเถาวัลย์นะพี่นะตรงเถาวัลย์อีกป่าของอีกฟากนะป่าของอีกฟากอยู่ตรงเถาวัลย์น้องอยู่ตรงนั้นแหละแถวนั้นตรงต้นไม้ต้นหนึ่ง
ตรงนั้นมีคนมาตามล่าจุก จุกเลยมาย้ายมาอยู่ที่นี่
ใช่ทุกคน แถวนั้นมีคนมาล่าน้องจุกนะครับน้องก็ต้องมาตามพ่อปู่นะปู่ที่นี่นะ เป็นไปได้อยากเจอพ่อปู่แล้วแต่ว่าท่านคงยังท่านทำสมาธิอยู่ใช่ไหม
ใช่
อืม ทุกคนครับ จุกโอ้โหดูดิหมอกหนาวมาไวมากเลย
จุกก็นั่งสมาธิและจุกได้ยินเสียงคน จุกเลยออกมาดู
อ๋อ ได้ยินเสียงคนเลยออกมาดูพี่ อืม จุกสบายดีใช่ไหม
ใช่
โอเคทุกคนดีใจมากวันนี้เจอจุกแล้วอยากอยากกลับไปที่เดิมไหม
ไม่ ที่นี่ ที่นี่สงบ
จุกกินได้นะถ้าหิว เดี๋ยว พี่ก็ ตั้งใจจะมาที่นี่เพื่อหาจุกแล้วก็เดี๋ยวก็กลับละ เดี๋ยวฝนตกเพราะว่าช่วงนี้ต้นต้นไป
พี่มาคนเดียวเหรอ
<coughs> ใช่พี่มาคนเดียว มีคนอยากได้โชคลาภจากจุกมากเลยจุกให้โชคลาภได้ไหม ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรขอที่จุกแบบ อ่า
ยังไม่ถึงเวลา
อยากจะให้ ได้ได้ได้ ได้ยินนะครับทุกคนยังไม่ถึงเวลานะน้องจุกบอกว่าถึงเวลาน้องจุกให้แน่นอนไม่ต้องห่วง ดีใจมากอยากเจอแล้วจุกแล้วพี่รู้สึกแล้วว่าจุกต้องอยู่นี่พี่รู้สึกได้เลย แล้วก็ รู้ว่ายังไง พ่อปู่นะ ปู่ที่นี่ต้องเอาน้องจุกมาอยู่ด้วยเพราะว่าจุกก็ อ่าหนีพวกคนชั่ว หมอผีต่างๆเนี่ยมันมาเอาพวกวิญญาณเพื่อจะไป ทำเรื่องไม่ดีนะพี่นะกุมารนี้ โอเค ทุกคน ตอนนี้ถือว่า ผมทำ ภารกิจสำเร็จแล้วได้มาเจอเจ้าจุกจริงๆนะพี่ๆ เจอแล้วนะ ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ รอดูรอชมคลิปนี้นะพี่ๆนะเจ้าจุก มาหาผมวันนี้ นะเป็นเกียรติมากพี่ๆเป็นเกียรติมากเลยนะพี่ๆนะทุกคนครับ อยู่ๆหมอก หมอกก็หายไปแบบ แบบ เออ แปลกไหมพี่เหลือแค่ข้างบนด้านล่างน่าจะหายพี่นะเจอไหมตอนแรกอะก่อนเจ้าจุกจะมาเนี่ย หมอกเนี่ย เริ่มมาแล้วแต่พอ
ไปแล้วนะ
ฮะ อ้าว พี่พี่ จุก จุกไปแล้วจุก พี่พี่ <coughs> ยังไม่ทันได้บอก กล่าวลาอะไรเลย ได้ยินแค่คำว่าจุกไปแล้วนะ หันมา ก็ไม่เจอเจ้าจุกแล้ว ขอบคุณมากเจ้าจุก น้องเข้าไปทำสมาธิต่อนะ เดี๋ยวพี่ก็จะกลับแล้วเหมือนกันจุก ไว้พบกันใหม่นะจุกนะ เดี๋ยวพี่มาเยี่ยมใหม่นะจุก พี่ไปก่อนนะ โอเคพี่พี่ครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเจ้าจุกเข้าไปทำสมาธิต่อนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนที่ จะขอโชคลาภเจ้าจุก วันนี้ เจ้าจุกบอกแล้วว่า ยังไม่ถึงเวลา การให้โชคลาภมันใช้พลังงานหรือว่ามันใช้ แต้มบุญต่างๆเยอะนะครับ ก็ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ ทำบุญ นะภาวนาถึงเจ้าจุกด้วยนะน้องน่าสงสารมากนะ อยู่ที่นี่ กับพ่อปู่ในต้นไม้นี้พี่ดูดิ ต้นไม้ต้นใหญ่มากพี่พี่นะ สง่ามากโดดเด่นมากๆแล้วก็ลำต้นสูงมากๆพี่ๆนะสวยมากนะอยู่ในป่าลึกดิบชื้นแบบนี้นะพี่ๆนะโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ทุกคนผมฝากด้วยทำบุญให้เจ้าจุกด้วยนะ เดี๋ยวเจ้าจุกอาจจะไปเข้าฝันแล้วก็ให้โชคลาภพี่ๆ เอฟ ซี ก็ได้ไป ขอกลับก่อนทุกคนนะสวัสดีครับ